คนดื้อเธอซนมากอยู่บ้านเฉยๆไปเอาเสื้อผ้าแต่งตัวเนี่ย
<laughs>
เธอบอกว่าเธอจะเป็น
เป็นรับพันแอมมาดำอยากจะเป็นมาดำแต่ว่าแม่บอกหนูคือหมาดำ
น้องนะเธอจะเป็นหมาดำ
ไม่ใช่เป็นมาดำมาดำคือภาษาเยอรมันไม่ใช่หมา ดำ
น้องนาทัชจะเป็นหมาดำ
ไม่ใช่ คือมาดำ
เหยียบนี้หน่อยคุณมองไม่เห็น
หรือว่าดามเมอร์
หมาดำ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมา ไม่ใช่หมาแล้วก็ดำมันเป็นหมาดำพุ่มเลยไม่ใช่
หมาดำหมาดำ
ไม่ใช่หมา
ภาษาอังกฤษเขาก็มีมาดำจะเป็นคุณนาย
อืมใช่
แล้วดูข้างหลังหยุดลุย
ใช่ไหมหนูเป็นคนไหน
อืมเขาใส่ผมของเขาเองด้วยนะ ที่แม่บีจับถ่ายรูป เขาทำของเขาเองเนี่ย
เนี่ยทุกอย่างเลยเนี่ยเซนี้มาแล้วก็เซนี้อีกนะ
อ่ะทำท่าที่คุณหมาดำทำท่าไงหมาดำ หมาดำทำท่างี้เหรอ
มาดำไม่ใช่ มาดำ
ยืนตรงนี้มองไม่เห็น
มาดำมันคือหมาแล้วก็ดำอ่ะบันนี้มันคือเร็วมาดำอย่างนี้ไม่ใช่หมา
อ๋ออ๋อ
ดำ
มาดำ
มาดำเร็ว
อ๋อ
พูดเร็วไม่ใช่พูด ช้าไม่ใช่พูดนี้หมา ดำ
โอเคหมาด
อุ้ย พูดผิดอีกเลยบอก รู้แล้วแต่ว่าพูดผิด
ำหมาดำ
เนี่ยพูดแล้ว
โอเคหมาดำ หมาดำทำท่าสวยๆหน่อยไปหมาดำ
ไม่ใช่หมาดำ
ก็ชื่อมันเหมาะอ่ะเอ้ย ตัวดำด้วยเหมาะกับชื่อนี้แล้วคุณเดินไปเดินมาฉันเวียนหัวกับคุณมากเลยคุณยืนตรงๆเป็นได้ไหมอ่ะคุณหมาดำ
นี่ นี่นุ้ย